สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ แผงโซลาร์เซลล์ คือแฟนเป็นคน เอ่อ ถามในเรื่องนี้มาตลอดนะคะ ตอนที่คบหากันใหม่ๆเนี่ย เขาจะถามว่า บ้านเมืองของยูอ่ะมีแสงแดดเยอะมาก บ้านเมืองของยูเขาไว้ทำอะไรกัน ก็เลยตอบแบบไม่คิดอะไรมากอะค่ะ บอกว่าคือเป็นความเคยชินนะคะ ถ้าแดดดีก็คือตากผ้า ชาวประมงก็ตากปลาแห้งทำไว้ขาย ชาวสวนชาวไร่ก็มีกล้วยก็ตากกล้วยตาก เอ่อ มี มีผลผลิตอะไรที่ต้องการใช้แสงแดดก็ใช้แสงแดดก็ต่อไปประมาณนั้นแหละค่ะ แต่เขาบอกว่า ฮึม มันมีประโยชน์มากมายมหาศาล ทำไมใช้แค่นี้ล่ะ เขาก็ถามอีกครั้งว่ายูรู้จักแผงโซลาร์เซลล์ไหม บอกรู้จักสิ รู้จักมานานแล้วด้วย เพื่อนฉันน่ะ คนที่ทำงานอยู่ที่ทวินปาล์มอ่ะ สุรินทร์บีชน่ะ เขาเป็นเลขา จี เอ็ม เขาสร้างบ้านใหม่ๆ ตอนนั้นน่ะ สิบกว่าปีที่แล้ว เขายังติดแผงโซลาร์เซลล์เลย แล้วเราก็ยังคุยกันเรื่องนี้ ฉันรู้จักดีแหละ อะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ทีนี้พอ พอย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลีย เวลาเดินไปตรงไหนอ่ะ พอเห็นแผงโซลาร์เซลล์ เขาก็พูดขึ้นมาอีก เนี่ยยู บ้านที่ฉันซื้อที่เมืองไทยอ่ะ ฉันจะติดต่อได้ตรงไหนล่ะ ฉันจะติดแผงโซลาร์เซลล์ อยากติดแผงที่ทำน้ำร้อนจากแสงอาทิตย์ ทำให้ดิฉันก็คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ว่าบ้านเราอ่ะ มันมีอะไรดีเยอะๆ พลังงานจากธรรมชาติอะไรพวกนี้ แต่ทำไมได้ยินมานานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ ไม่เห็นผลสักที ไม่มีหน่วยงานไหนที่ว่าทำเป็นจริงเป็นจังสักที พอฟังจากทีวีหรือว่าอ่านเจอเขาว่าจะบอกว่าพลังงานแสงอาทิตย์นี้ เป็นการลงทุนที่มากได้และไม่คุ้มเสีย เรามีพลังงานสำรองอยู่แล้วสั่งซื้อจากลาวเวียดนามไม่ใช่ลาวพม่า ซึ่งถูกอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ได้ยินมาแบบนี้ดินได้ยินมาตลอด ที่จริงน่าผลักดันเป็นวาระแห่งชาติได้แล้วเรื่องพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้ค่ะ คือมีคนใช้แต่มันก็ยังไม่ได้ เยอะมันน้อยมากนะคะ แล้วก็ ประชาชนก็คอยนะ คอยมานานมากแล้วก็ยังไม่เห็นผลสักที วันนี้ที่มาพูดนี้ก็คือ มันติดอยู่ในใจอะค่ะ แฟนก็ถาม ก็เลยบอกไว้ว่าเดี๋ยวฉันจะถามเพื่อนอีกที ฉันก็มีเพื่อนที่เคยมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากันนะ แฟนก็เป็นต่างชาติเหมือนกัน แล้วเขาก็รับติดตั้งแผงโซล่าเซลล์อยู่อะไรประมาณนี้ละค่ะ เออเล่ามาเหมือนเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ